ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดมาเชียงใหม่นะฮะลองแวะมาร้านนี้เลยนะครับนักราจาแดงนะครับที่นี่เนี่ยบรรยากาศริมปิงมีเค้กสวยๆอร่อยอร่อยนี่เชฟก็จบจากโอ้โหสถาบันที่รับรองได้น้องปอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนครับ
แนวฝรั่งเศสเลยใช่ไหมครับที่นี่
แนวฝรั่งเศสเลยครับเพราะว่าจบจากเลอกอร์ดองเบลอนะครับผมฮะ
อืม
ส่วนมากพวกอาหารกับขนมเนี่ยจะเป็นสไตล์ home cooking สไตล์ฝรั่งเศสเลยครับ
วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำครับ
วันนี้ก็มีเครื่องดื่มอย่างหนึ่งแล้วก็ขนมอย่างหนึ่งครับผมเครื่องดื่มเนี่ยจะเป็นราสเบอร์รี่โยเกิร์ตอิตาเลียนโซดาครับ
ครับ ครับ
ส่วนขนมจะเป็นชื่อ La Vie en Rose เป็นเค้กกุหลาบและข้างในเป็นไส้ราสเบอร์รี่ครับ
อ่าทีนี้เครื่องดื่มนี้วิธีทำยากไหมครับ
วิธีทำนะครับเทโยเกิร์ตลงในถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพนะครับผมจากนั้นใส่น้ำแข็งอีกถ้วยหนึ่งผสมราสเบอร์รี่ไซรัปกับโซดาเทลงไปจากนั้น
ครับ ครับ ครับ
top ด้วยโซดาตกแต่งหน้าด้วยผลไม้สดต่างๆเท่านี้เองครับเสร็จแล้วครับผม
แนะนำนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดมาจังหวัดเชียงใหม่นะฮะอยากได้บรรยากาศดีๆริมปิงนะครับอาหารขนมอร่อยแน่นอนนะครับเชฟปอมรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับที่ร้าน
นคราจาแดงครับเข้าซอยติดวัดชัยมงคลนะฮะเป็นซอยตันเข้ามาสุดซอยเลยครับพี่
ครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ อี พี พี นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ปกตินี่ซื้อถ้วยพลาสติกที่ไหนฮะ
อารยาพลาสติกครับผม
ทางงานเดี๋ยวเราไปมอบโชคกันต่อเลยครับ
ครับ
วันนี้มามอบโชคอารยาพลาสติกจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่าที่ร้านเฮียวิบูลย์มี
ครับมีสแตนรูปตี๋อ้วนกับสินค้า อี พี พี ครับ
รับโชคไปเลยครับ สองพัน บาทครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
เย้มุมนี้เหมือนญี่ปุ่นไหมคุณผู้ชมเหมือนใช่ไหมเพราะวันนี้พามาแนะนำร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งนะครับซึ่งดาราในวงการของเราท่านหนึ่งนะครับเป็นพี่สาวนิสัยดีของผมนะครับมาเทคโอเวอร์ร้านนี้พี่ผัดไทยครับเขาบอกมาร้านพี่เลยตี๋อ้วนร้านพี่หน้าร้านมีดอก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 ทานตะวันเต็มไปหมดเลยได้ข่าวว่าอยู่ในครัวครับกำลังทำข้าวห่อไข่ญี่ปุ่นเดี๋ยวไปชมดีกว่าครับ
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
ทำเองด้วยอ่ะหาเรื่องแท้ๆเล่นละครดีๆดูคุณผู้ชมมาช่วยอุดหนุนหน่อยนะ
เดี๋ยวจะปิดละ
นี่ เออปิดอะไรเราเพิ่งทำ
ปิดตามเวลาไง
อ๋อปิดตามเวลา เก่งอ่ะ
เก่งไหม ห่อละ
เฮ้ยโอ้โห มาแล้วนี่โอ้โหดูโค้งหัวแทบตกโขกโต๊ะ
ให้โดซอ
สวัสดีครับพี่ผัดไทยเอาเอาวางถาดวางก่อนนั่งเลยนั่ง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 
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ทำไมมาทำร้านอาหารญี่ปุ่น
ชอบทานอาหารญี่ปุ่นก่อนนะแล้วร้านเนี้ยเขาเปิดมาสิบห้าปีแล้วร้านเนี้ยพี่เป็นลูกค้าเขาตั้งแต่ลูกสาวเรียนอนุบาลสองเสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเซ้งไปไปทำกิจการที่ใหญ่กว่า
อืม อ๋อ
แล้วเราก็เลยคิดว่าโอ้โหร้านเนี้ยมันตั้งอยู่ตรงเนี้ย location เนี้ยเป็นเหมือน landmark ของซอยนี้แล้ว
อืม
แล้วเราก็รู้สึกเสียดายก็เลยบอกว่างั้เดี๋ยวเราขอทำต่อ
อืม อ๋อเหรอ
โดยบอกกับเจ้าของว่าเราจะไม่เปลี่ยนอะไรในร้านเลย ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมด เพราะว่าเขามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
ชื่อก็ไม่เปลี่ยน
คุณผู้ชมอ่านอาจจะงงนิดนึงว่า Greenwich แต่จริงๆร้านนี้ชื่อ Greenwich
นี่วันนี้เอามาโชว์นี่แค่ตัวอย่างใช่ไหม
นี่แค่ตัวอย่าง ที่สำคัญร้านนี้มีส้มตำด้วยนะ มีส้มตำเซตด้วยคนญี่ปุ่นชอบทานมากเลย แล้วก็ส้มตำที่นี่ตำโดยคนลาวแท้ๆอ่า
อ๋อ วันนี้ที่มาโชว์เป็นตัวอย่างนะคุณผู้ชมอันนี้โอโคโนมิยากิ
โอโคโนมิยากิหรือ
อันนี้
อันนี้เอ่อซาบะซาบะสเต็กนะ
ซาบะซาบะสเต็ก
อันนี้ mix fry
mix fry
mix fry ก็คือเป็นเอ่ออาหารทะเลชุบแป้งทอดแต่แป้งทอดที่นี่
อืมชุบแป้งทอด
very อร่อยแบบกรอบมีความสุขมาก
เพราะว่าสูตรญี่ปุ่นแท้ๆ
สูตรญี่ปุ่นแท้ๆค่ะ
แกงกะหรี่
อันนี้แกงกะหรี่หมูทอดแต่น้ำเนี่ยเป็นน้ำเขาเรียกว่ารสชาติเป็นอาหารใต้
อ๋อเหรอ
อะคือกุ๊กเนี่ยเป็นคนฟุกุโอกะ
อ๋อเหรอ
ฟุกุโอกะก็คือคนใต้เนาะเหมือนบ้านเราอะค่ะอาหารใต้ก็จะออกจัดหน่อยจะรสชาติไม่แบบไม่ได้เลี่ยน
อืมใช่ อืม อันนี้พี่ผัดทำมาชิมอันนี้ก่อน
อ่ะชิมนะ
นี่ขนาดเป็นพี่ผัดทำยังอร่อยนะ
อันนี้โอโคโนมิยากิหรือพิซซ่าญี่ปุ่นอร่อยต้องชิมนะอืมอื
ต้องชิมทุกอย่าง นุ่ม
นุ่ม
กรอบนอกนุ่มใน
แล้วแป้งเนี่ยนะคะจะเป็นแป้งที่เขาเรียกว่าเขาตีเองเป็นแป้งสด
อืม
และที่สำคัญที่ขายดีเพราะอะไรรู้ไหมนางให้ผักเยอะ
อ๋อ
แล้วคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักเนี่ยนะจะได้มาทานผักอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่บางคนต้องการเมนูพิเศษอีกขอเป็นเอ่อเขาเรียกว่ายากิโซบะวางพื้นแล้วอันนี้โปะก็อร่อย
โอ้โหก็แสดงว่าไม่ผิดหวังนะถ้าอยากทานอาหารญี่ปุ่นก็มาร้านนี้เข้มข้นมากเนาะพูดถึงว่าร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยพอคนจะเข้ามากินเนี่ยเขาก็บอกว่าราคามันแพงจังเลยอ่ะแล้วพี่ผัดขายแพงไหม
แพงกว่า
แพงกว่า
<laughs> ส่วนใหญ่นี่ไม่ได้เมาส์นะจะพูดว่าเฮ้ยพี่มันถูกเนี่ย
อันนี้กรอบมากเลยเอาส้อมทิ่มไปนี่กรอบ
กรอบ แล้วคุณจิ้มกับน้ำจิ้มสองอย่างผสมกันนะ mix fry ถ้าคุณผู้ชมมานะสั่งเลยชื่อ mix fry คือผสมทอดต่างๆอร่อยกรอบกรุบอืม
อืม อืมเกลืองอ่ะ
อืม
อืมถ้าเกิดอยากจะมาชิมนะย้ำอีกทีร้านนี้ที่ไหนครับ
ร้านนี้อยู่สุขุมวิทสี่สิบเก้าแยกสิบเอ็ดพอเข้าแยกมาปุ๊บมองขวาไว้ตลอดเห็นหน้าร้านเนี่ยมีดอกทานตะวันเยอะๆร้านพี่ผัดเลยค่ะ
เดี๋ยวผมมีวุ้นเส้นแจกให้ด้วยนะคุณผู้ชมครับห้าสายแรกหลังรายการจบก็อย่าลืมโทรเข้ามานะครับรับรองว่ามีโอกาสได้ของฟรีด้วยนะครับวันนี้ผมมีถ้วย
ค่ะ
อี พี พี เพชรไดมอนด์หนึ่งกระเช้ามอบให้นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้อีกหนึ่งชุดตรงนี้มีสองป้ายนะครับป้ายที่หนึ่งเป็นถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์นะฮะป้ายที่สองกล่องใส อี พี พี นะฮะถ้าเลือกดีๆนะครับจะได้กระติกน้ำร้อนไปใช้ที่ร้านร้อนเร็วทันใจจากออโต้แต่ถ้าเลือกพลาดพี่เอานี่ไป
อะไรอ่ะ
เอาไปหาน้ำร้อนแถวนี้บอกว่าขอน้ำร้อนหน่อยขอน้ำร้อนหน่อย
<laughs> โถลูกเอ้ย
เอาอะไรดีพี่
เอาอยู่ในมือละ
เอาในมือเลยนะสองมาดูได้อะไรเอ่ยปั๊บปั๊บปั๊บ
ค่ะ
พี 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 หม้อกระติกน้ำร้อนโอ้โห
ได้จริงๆด้วย
ถ้าเกิด เลือกอันนี้นะฮะก็จะได้แก้วน้ำอย่างแน่นอนเลย
อ่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้เขาเชิญไปร้องเพลงด้วยเหรอ เหรอ
<laughs> ดีใจมากนึกว่าได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบดีใจสุดๆจะต้องแต่งตัวเฟี้ยวฟ้าวศาลาเฉลิมกรุง
เหรอ ที่ไหนอะ เพลงอะไรอ่ะ
ประหลาดเรือลำบัวบานเนื้อน้ำ
อันนี้นี่ปลอบใจนี่ให้พี่ทานนี่
ค่ะ
ทานเล่นๆของหวานๆจะได้สดชื่นนะขอบคุณพี่ผัดไทยมากเลยนะครับอย่าลืมแวะมากินนะครับ
โอ้ชอบเดี๋ยวนี้
Greenwich นะครับ
อร่อย
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
สวัสดีครับพี่เปิ้ล
สวัสดีครับ
เขาบอกมาจังหวัดขอนแก่นนี่นะฮะถ้าเกิดว่าไม่แวะมาร้านกวงตังนี่ถือว่าไม่ถึงว่าเปิดมาหกสิบปีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดกินแล้วบังเอิญตังหมดแล้วจะทวงตังไหม
อ๋อทวงแน่นอนครับ
ทวงอยู่แล้วที่นี่มีอะไรเด็ดดวงแนะนำบ้างครับ
เส้นบะหมี่เราทำเองมีความเหนียวนุ่มไม่เหมือนที่อื่นครับ หมูแดงเราย่างจนหอมกลุ่น น้ำซุปเคี่ยวจนได้เป็นสีทองนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ตี๋อ้วน ผมเชิญลองชิมดูดีกว่า
ไม่ต้องเชิญผมว่าข้าวอยู่แล้วจัดมาเลยเฮีย พลาดไม่ได้เลยร้านกวงตังบะหมี่เขาอร่อยจริงๆนะฮะร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ถนนสุขาภิบาลสองครับตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบให้ทางร้านขายดีๆเฮงๆกิจการรุ่งเรืองนะครับปกติซื้อเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ไหนฮะ
อ๋อจากร้านเกียรติศิลป์โฮเซลครับ
ไปโยนเต่าล่าทองกับฟ้าไทยเลยครับเฮียตีครับผมมีน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับสามสีด้วยกันสีฟ้านี่น้ำใสนะครับสีเขียวเป็นน้ำข้นสีน้ำตาลเป็นรสพะโล้เลือกสีไหนครับ
ครับผม เลือกสีฟ้าครับ
ถ้าโยนไปสีฟ้ารับทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับถ้าโยนพลาดเอาทองม้วนไปนะ
ได้เลยครับ
พร้อมนะสีฟ้าสี
อ่า
สีฟ้าสี วันนี้นะครับน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบให้เลยนะครับเพราะว่าโยนได้สีฟ้าตามที่เลือกไว้ทองคำหนักหนึ่งสลึง
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด